GarminForerunner สองสามห้า นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือ ต่อสายชาร์จเครื่องไม่ติดนะครับนี่นะฮะเป็นสายชาร์จของลูกค้าเอง ตรวจพบว่าชิประบบไฟบนบอร์ดตัวเครื่องชำรุดนะครับ แล้วก็สายชาร์จช็อตชำรุดนะครับ ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนี่นะฮะถอดสายชาร์จ นะฮะ จุดชาร์จก็ยังสภาพดีนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวทำการ เปลี่ยน ชิประบบไฟบนบอร์ด ภายในตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ลูกค้าทราบว่าสายชาร์จนี้ชำรุดด้วยนะครับ ก็สาเหตุก็อาจจะไปชาร์จไฟมาเกิน ห้า โวลต์ คือเอาสายชาร์จนี่นะครับ ไปต่อกับช่อง ยู เอส บี ที่เป็นระบบชาร์จเร็วนะครับ ที่มีไฟเกิน ห้า โวลต์นะครับ ก็จะส่งผลให้สายชาร์จช็อตชำรุดนะครับ แล้วก็ชิประบบไฟบนตัวเครื่องชำรุดนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการ เราก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลากตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดในการเปิดซ่อม ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ